สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 ครับ ผมนายาคนเกษตรครับ พี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจมื่น ตำบลบ้านเดือ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้มาสายในจังน้อยครับ แดดออกแล้วนะครับ แต่ว่างัวก็ยัง ตายหนาๆตายอยู่ครับมื้อนี้ นะครับ เมื่อกี้ได้ ถามในห้อยน้อยหนึ่งคุยกันเล่นๆนะครับ ขายยากพอสั่นครับ มีแต่ในห้อยย่างสวนกันอยู่ ผู้มาหาซื้อไปเลี้ยงครับ บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ ฝนกำลังลงนะครับก็สิยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่แล้วล่ะครับ ผู้มาย่างก็บ่ค่อยมีว่าซั่น นะครับ ผู้ใดอยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงก็ มาครับตลาดนัด บ้านจมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ มีงัวสวยๆงามๆให้เลือกหลายๆครับ แต่ราคาเดี๋ยว สิไปสอบถามมึงครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องนายาคนเกษตรนะครับ มีแต่นายห้อยยืนคุยกันอยู่นะครับ มื้อนี้ว่ามันทั้งงัวทั้งควายมื้อนี้ขายยากอะ
แม่นมัดเลย
มื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ยมีแต่ นายห้อยย่างสวนกันไว้ว่าซั่น <laughs> ขายยากเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่ได้ขายไปเลย ขายตัวละหมื่นก็บ่ได้ขายน่ะ
ขนาดว่าถือเราเด่นบ่เนี่ย
โอ้ยเบิดเท่านี้เนาะ
ครับตลาดงัว ออกแล้วครับ เพราะว่ามันบ่ได้ขายเด้อครับมื้อนี้นายห้อย มีแต่นายห้อย มาย่างสวนกัน ต่อกันบัดสุดท้ายก็มี นะครับ ห้องเท่าไหร่ก็ ห้อง29นี่ดิ รถคือกันดิ อันนี้ห้อง29 อันนี้ห้อง25ท้องบ่
บอนท้องครับ
ฮะ
บอนท้อง
นมมันคือเป็นย่อนๆน่ะ
บอนท้องเนาะมันขึ้นวันอาทิตย์ก่อนน่ะวันบ่ทับ
เตี้ย
ครับ
นมมันคือเป็นย่อนๆซั่นดอก
บอนท้องบอนท้อง
โอ้ลำตัวยาวดีสวยงามเลยเนาะ
ห้อง25
ห้อง25
25,000
เป็นตะเลี่ยงงามครับ เครื่องดำ โอ้หน้างามครับ นี่เป็นตะเลี่ยง เพิ่นห้องสาวหานี่เป็นตะเลี่ยงครับเอาไปเป็นแม่บอกนี่ งามครับลำตัวยาวตัวนี้เนาะ สวยงามเป็นตะเลี่ยง
เอาเบอร์โทรไว้ก็ได้ 062
เดี๋ยว อ่ะขอเบอร์
062
062
374
374
6397
6397ห้อยเสม
ครับผม
ครับ ห้องราคาห้อง25ราคาคุยกันได้ ต่อกันได้อีก นะครับ งามๆครับ แม่หัวโล้นนี่ เป็นตะเลี่ยงครับ แข้งขาดีเนาะ
ครับครับรับประกันนะ
เบอร์ลึงดีครับ ท้อง
เท่า พยาวัฒน์
นี่เป็นราคาห้องคนครับงัวนี่
ฮะ
เป็นตะเลี่ยงได้ครับนี่
ป้าที่เห็นรถ8,500เอาหนึ่งไหม 9,500เอา
ลูกเอกได้งัวมาบ่มื้อเนี่ย
นี่แม่เดียวนะ
ฮะ
แม่ลูก
ใส่
นี่ลูกมันให้เขาต่ำด้วยนะแม่มันนะ
ลูกมันนี่ตัวแม่นี่ดิ
ครับ
ตัวแม่โอ้ลูกมันคืองามแต่ว่า
ตัวปุ่นนะ แม่บ่
แม่อะไรยืนอยู่
27,500เออ อะไรลูกมัน
แม่มันตัวไหน
เดี๋ยวแม่พูดอ่ะเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้
ลูกตัวปุ่น
โอ้ลูกของตัวพุ่นราคาห้องเท่าไหร่
27,500
27,500โอ้ แม่งามๆเลยว่ะแม่หัวโล้นครับแล้วบ่โล้นเอาบ่ได้
7,500
เขาสั้นๆ
แม่ลูก
ลูกแรกบ่ฮะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ หัวลูกแรกเนี่ย สูงอยู่ประมาณ140กว่า สูงอยู่140กว่า27,500หูพร้อม คมแม่ลูกเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูก นี่ตัวเนาะ
หรือมันหลายเกินได้ออกมา
แม่นบ่ พ่อเอกนี่ลูกมันเนาะเออนี่ลูกมันอ่ะไปหาแม่ดู นี่
เอาเปรียมเจ้าแม่หูยาวนี่ก่อน
นี่ครับ นี่แม่ลูก เพิ่นห้อง27,500ครับลูกตัวแม่ ลูกมันบ่4 เดือนแล้วบ่เนี่ย ประมาณนี้เนาะ3-4 เดือน นี่ได้ลูกตัวแม่พร้อมครับราคาห้อง 27,500 บาท ผมแม่ลูก โอ้เป็นตาซื้อเอาไป
แล้วพอแล้วพอแล้วกูแก่แล้ว
เป็นตาเลี้ยงนะครับ
เรื่องไงเหรอ
เออเนี่ยหูคุ้นๆเลย นะครับ เดี๋ยวสิใส่เบอร์ของพ่อเอกลงไป ครับ มันจำอะไรเดี๋ยวผมไปเอาลงให้ก็ได้ ของผมอยู่น้ำผมมีอยู่ เดี๋ยวผมลงเบอร์ลงไปเนาะครับ นี่ครับคมแม่ลูก
อย่า
27,500ราคาร้อง
ลองยาวก็มีตัวเสียงามงามอยู่มีถั่วหมอเจ้าอยู่
แม่งามๆ
บ้านนี้ตัวนึง
ตี ซื้อหอนหูยาวตี
นี่สองแนวอ่ะ
เอาทุกอย่าง
ไว้เอา
ครับ
ไว้8 ตัวขายแล้วเหลืออยู่4 ตัว
อ่ะ โทรไปติดต่อได้ครับตามเบอร์ที่ผมลงไปนะครับ ลูกก็งามๆลูกตัวแม่ ฮะ เสียวจากตัว สองตัว งานอย่างก็
งานกินดอง
โอ้งานจินดองลูกสาว
ลูกสาวเราเที่ยว
อ๋อ เสียวราคาอะไรมันเลย
เราเพื่อนบ้านตัวนี้นะคันราคาได้
เนี่ย
มันที่อยู่ประมาณเท่าไหร่
ตัวผู้ เนื้อมันแน่นๆแล้วเนี่ยมึงว่ามันอายุหลายเลยอายุดี ของผู้ใดฮะ เดี๋ยวเราถามเบิ่ง
พอซื้อดัวสอง ตัวเดียว
เกษม ตัวผู้นี่ของผู้ใด
ผมครับ
เท่าไหร่
27,500ครับ
เนี่ย
ครับเป็นงวดเนี่ย
เป็นงวดเนี่ย
ครับมาใส่งานบวชงาน
ใส่บวช
ว้าขาดทุน
ที่เอาสอง
ว้า
โอ้ยยากขายได้กับเรา200อ่อน
ก็ให้ได้ว่าเจ้าหา
27,500ราคาห้อง
เท่าไหร่เนี่ย ของไผ่ น้องเสมเท่าไหร่พ่อทำเนี่ย 7,500 ไปบอกแสน 170,000เตี้ย
200,000
โอ้ยบ้านผมมีหลักกิโลอย่างมาว่าครับ
<laughs>
เอาไว้ก่อนกันรุ่นน่ะบ่ขาดหรอก โอ้ยอย่าไปให้บ่
ดี
เปิดท้ายไหมพ่อ
เพิ่นซื้อขายกันแล้วบ่
ซื้อแล้วครับ
อ๋อซื้อแล้ว ซื้อทั้งสองตัวบ่ครับ
เงี้ยครับ
เท่าไหร่ครับคู่นี่
คู่นี้ซื้อ37,000
37,000
เอาเข้าไปเลย คือบอก ใส่ให้มันลด
นี่ครับเพิ่นซื้อกันซื้อขายกันแล้ว
พอเขาเลย
เท่าไหร่บอกพอพันเนี่ยเจ้า
เรื่องนี้3 ปีกูล่ะ
27นี่ครับ งัว ไทยเฮา เพิ่นสิห้อง27 นี่ครับ ไปเป็นงัวเนื้อก็ได้นะครับเนี่ย เพิ่นฮ้อง 27 ราคาฮ้องนะครับ สูงอยู่ประมาณจัก 140 นะครับ 140 กว่าๆ ล่ะนะครับ 140 บวกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ล่ะนะครับ เป็นงัวผู้ เพิ่นงัวหยังล่ะบ้านเฮา นี่ครับ ครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตลาดเป็นเงียบๆ ครับพี่น้อง ตลาดเป็นเงียบๆ มื้อนี้นายฮ้อยกะจ่มกะบ่น บ่ค่อยได้ขาย นี่ก็สิเริ่มเอางัวออกแล้ว เพราะมองแล้วว่าบ่ได้ขายดอกว่าซั่นครับ เพราะว่ามันเป็นเงียบๆ นะครับ ผู้ที่มาหาเดินซื้องัวซื้อควายนี่ ที่สิหาไปเลี้ยงนี่บ่มีเลยครับนะ มื้อนี้บ่มีครับ ครับ น้อยเลยล่ะนะครับ งัวก็มีโตให้เลือกหลายอยู่ เบิ่งราคาแล้วก็พอซื้อไปเลี้ยงนะครับ ถ้าสิเลี้ยงเนี่ยพอซื้อไปเลี้ยงราคางัวนะครับ มีแต่นายฮ้อยย่างสวนกันว่าซั่นครับ เอา เนี่ยครับ เบิ่งโลด บ่มีคนมาหาซื้อไปเลี้ยงนะครับ ที่เห็นทั้งเบิดนี่คือนายฮ้อยทั้งนั้นนะครับ ผู้หางัวไปเลี้ยงหน่อยนะครับ นี่แหละครับ ตลาดมันกะจั่งใดล่ะครับ ถ้าพูดถึงพวกนายฮ้อยกับเพิ่นก็ว่าซบเซานะครับ เนี่ย ออกแล้วครับเนี่ย บ่ได้ขายดอกว่าซั่น ไปแล้วครับ เบิ่งแล้วก็บ่คือนะครับ ขายยากครับช่วงนี้นะครับ เพิ่นต่อกันอยู่ครับ นายฮ้อยเพิ่นต่อกันอยู่ ผู้ขายเพิ่นสิเอา 20,000 เพิ่นสิเอา 20,000 แต่ว่าผู้เพิ่นต่อเพิ่นสิให้ 18 เพิ่นก็บ่ให้กัน เออ มันอ้วนดี ตันดี ครับ
แม่ม่อนตัวสูงๆ ตัวนี้วะ
เป็นแม่นางเบาด้วยนะ บ่ได้หยังด้วยนะ
ถ้าต่อยถึงไม่สั่ง
งัวสาวแล้วเนี่ย
เป็นงัวแม่ห้างผมบ่เอา
สาวแก่
ไปบ่ฮอดนะจ๊ะ
มันบ่ขึ้นแล้วเด้อ
ไปขายก็บ่ฮอด
นี่มันคือตรงคือยานแท้มันบ่เหลี่ยมมันบ่ขึ้นหรอเรื่องเนี่ย ฮะมันบ่ขึ้นเลยเนี่ย งัวมันขึ้นเด้เนี่ย เอองัวขึ้นบ่ทับเด้เนี่ยเบิ่งก็รู้แล้วเนี่ย เออมันเสียค่าทับอีกกันบ่นั่นล่ะ งัวเอาไปเนี่ยไปล้อรอบหน้าได้ทับรถเนี่ย เออได้ทับรถครับเนี่ย คันที่เอาไปเลี้ยงพ่อเอาไปรถ เพิ่นต่อกัน บ่ได้กัน เพิ่นต้องการ 20,000 นะครับ งัวแม่นี่เพิ่นต้องการ 20,000 เอาสวยออกมาแล้วไปเบิ่งนายฮ้อยเพิ่นต่อกันครับ นายฮ้อยซื้อกันแต่ว่ามื้อนี้บ่มี ผู้มาหาซื้อไปเลี้ยงบ่ค่อยมีหรอกครับมีแต่นายฮ้อยเพิ่นที่ หาต่อกันเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปต่อเอาไปขายต่อ ประมาณนี้แหละครับ
ยาวไปกันกูขั้นน้ำเปียว ขายบ่ได้กำไร300ห้าง หวงไปยังเลยน่ะ
ฟาดใส่มือแม่ลูกพี่
หวงไปยังเลยน่ะ
แมวเสียเดียวแมว
ว้า
ให้เท่าไรก็เสียตังค์ให้เท่าไรก็
ขาดทุนกู
3,500
บ่ยังมายกมาไหวกูคนรวยยกมาไหวกูขี้เดียจ
ไทย อีกแล้วโอ้ย
ไอ้ขอกำไร300ไอ้ขอกำไร300
เพิ่นกำลังหุ่มควายงามครับ
ไปไปไปเอาเรา
ทายเอาคนหรือทายเอาควายก่อนนะ ฮะ
โอ้ยตัวนี้ใกล้เห็นมาไหม ยกคอหนึ่ง
โอ้
ยกไปขายอย่างเดียวเนี่ยโอ้ย มันเห็นเราเนี่ยไปพูดไปพูด
เอา กำลังหุ่มกัน
อันได้
เพิ่นว่าหลายมันได้ครับเนี่ย 95,000 สูงหลายมันได้ครับ
จะสิขายเท่าไหร่เสีย
90,000 90,000
เอา 90,000
ลดให้
เอาไหม
ถ้าเปิดกล้องเปิดกล้อง120,000ครับ
ลูกพ่ออะไรครับเนี่ย
ช้างอุดรครับ
ลูกช้างอุดร
ครับ
ลูกช้างอุดร
ของแท้ของแท้เลย
ของแท้เลย
ครับผม
อายุจักปีครับเนี่ย
4 ปีครับ
4 ปี โอ้สูงไงความสูงหลายมันเลย ประมาณ
157บวกครับบวกบวก
157บวกครับบวกเนาะ
เลยครับ
บวกบวกเลย ลูกช้างอุดรครับ ใหญ่เลย
เนี่ย
โยกมาถังโยกมาถัง เอาไอ้เลินก็ได้มาพี่ไอ้เลิน
ตั้งแต่เข้าออกมา
เบิ่ง
มีน้องมันแล้ว ลูกข้างกัน ตัวนึงอ่ะ แต่นั่นมันได้2 ปีแล้ว มันพร้อมทับแล้ว
เปิดเท่าไหร่ก็เปิด95,000
เปิด120,000ครับ
เปิด120,000เปิดกล้องอ่ะ
อันนี้เปิดใน
โอ้ถ่ายก็งามครับ อายุ4 ปี ลูกช้างอุดร
ฟาร์มเจ้าของสร้างอุดร เขาบอกว่าน้อยๆ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
062
062
120
120
8917ครับ
8917ครับ ติดต่อห้อยยังครับ
ต่อครับ
ห้อยต่อเนาะ
ครับ
ครับ เบิ่งครับของใหญ่ๆนานๆที่มาผ่านตลาดเฮาเนาะ
ครับ
<laughs> บ่ค่อยเห็นในตลาดเฮา ของใหญ่ๆครับ
มีแล้วข้าวเยอะกว่าซื้อแต่นี่ละเนี่ย
ครับมื้อนี้ก็
ไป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 
ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง น้ายาคนเกษตรนะครับมื้อนี้ตลาด ปิดแล้วครับ พี่น้อง นะครับ ตลาดเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไปนั่งหน้าจากคนนะ ไปลงน้ำข่อยนะ
ไปลงนะเจ้าเสีย